ลองนึกภาพตามนะครับ ปี 1898 กลางดินแดนแอฟริกาตะวันออก โครงการวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคกำลังจะพังทลายลง ไม่ใช่เพราะการคำนวณที่ผิดพลาด แต่เป็นเพราะเสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นในความมืด เมื่อนักล่าดึกดำบรรพ์เริ่มออกโรง และล่ามนุษย์ทีละคน นี่ไม่ใช่แค่คำขอบคุณธรรมดานะครับ แต่มันคือเสียงสะท้อนจากความหวาดกลัวสุดขีดของเหล่าคนงาน ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความตายในทุกๆ คืนที่ข่มตาหลับ และนี่คือตัวเลขครับ ตัวเลขจำนวนเหยื่อที่ชายผู้ล่าสิงโตได้บันทึกเอาไว้ ตัวเลขที่กลายเป็นตำนาน และเป็นปริศนาที่ถกเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องราวของสิงโตคู่โหด ที่เหล่าคนงานเรียกขานมันด้วยความกลัวว่าภูตผีและความมืดกันดีกว่า โครงการนี้ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าของยุคสมัยเลยนะครับ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้เลยก็คือ พวกเขากำลังล่วงล้ำเข้าไปในอาณาเขตของเจ้าถิ่น ที่มีกฎเกณฑ์การเอาชีวิตรอดเป็นของตัวเอง คือสิงโตคู่นี้มันไม่ธรรมดาเลยครับ มันไม่ใช่การล่าแบบสุ่มๆ แต่เป็นการจู่โจมอย่างมีแบบแผน ไร้ความปราณี แถมยังฉลาดพอที่จะไม่กลัวทั้งรั้วหนามหรือกองไฟ จนคนงานคิดว่า นี่มันไม่ใช่สิงโตธรรมดา แต่เป็นปีศาจจำแลงกายมา การจู่โจมของพวกมันไม่ได้สร้างแค่ความกลัวนะครับ แต่มันรุนแรงถึงขั้นอาจจะทำให้โครงการมูลค่ามหาศาลของจักรวรรดิอังกฤษ ต้องหยุดชะงักลงกลางคันเลยทีเดียว ตลอด 9 เดือนเต็มๆ ที่แสนทรมานครับ สถานที่ก่อสร้างที่เคยเต็มไปด้วยความหวัง ได้กลายเป็นสมรภูมิล่าเหยื่อ ที่ไม่มีใครรู้เลยว่า คืนนี้จะเป็นตาของใคร ความกลัวมันทรงพลังมากนะครับ มากพอที่จะทำให้คนงานหลายร้อยคนหนีตาย ทิ้งทุกอย่างไป จนโครงการที่ถูกเรียกว่า รถไฟสายคนบ้า ต้องหยุดนิ่งสนิทอยู่กับที่จริงๆ เมื่อชื่อเสียงและโครงการทั้งหมดแขวนอยู่บนเส้นด้าย สถานการณ์ก็บีบคั้นให้วิศวกรอย่างพันโทจอห์นเฮนรี่แพทเทอร์สันต้องวางแบบแปลนแล้วหันมาจับปืน เพื่อยุติฝันร้ายนี้ด้วยตัวเอง และแล้วปฏิบัติการล่าปีศาจที่ไม่มีใครมองเห็นตัวก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งมันทั้งยาวนานและเต็มไปด้วยอันตรายครับ การล่าครั้งนี้ไม่ง่ายเลยครับ กว่าจะล้มสิงโตตัวแรกได้ก็ใช้เวลาหลายเดือน ส่วนตัวที่สองนี่ยิ่งแล้วใหญ่ ว่ากันว่าโดนยิงไปถึง 9 นัดกว่ามันจะยอมล้มลงในที่สุด พอสิ้นเสียงปืนแพทเทอร์สันก็กลายเป็นวีรบุรุษในชั่วข้ามคืน สะพานถูกสร้างต่อจนเสร็จ ส่วนสิงโตเพชฌฆาตทั้งสองตัวก็ถูกถลกหนังไปทำเป็นพรม เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะครั้งนี้ การล่าจบลงแต่คำถามที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นครับ ทำไม ทำไมสิงโตถึงทำแบบนั้น หลายสิบปีต่อมา ซากของพวกมันที่ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่ชิคาโก จะช่วยให้วิทยาศาสตร์ได้เข้ามาไขปริศนานี้ และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งมากครับ คือเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันเนี่ยสามารถย้อนเวลากลับไปสืบสวนคดีฆาตกรรมอายุกว่า100 ปีได้ คือตัวเลขที่แพทเทอร์สันอ้างว่ามีคนตาย 135 คนเนี่ยอาจจะดูสูงเกินจริงไปหน่อย แต่พอวิทยาศาสตร์เข้ามาตรวจสอบกระดูกของสิงโตจริง ๆ ก็ยืนยันได้ครับว่า เออ พวกมันกินคนเข้าไปจริง ๆ นะ น่าจะราวๆ 35 คน แล้วทำไมล่ะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันไม่ใช่แค่สาเหตุเดียวครับ แต่มันเป็นเหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบ ทั้งเหยื่อตามธรรมชาติที่ขาดแคลน แล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจคือ สิงโตตัวหนึ่งมันปวดฟันครับ เจ็บจนล่าสัตว์ใหญ่ไม่ไหว คนเลยกลายเป็นเป้าที่ง่ายกว่า แถมแถวนั้นยังเคยเป็นเส้นทางค้าทาสเก่าอีก ซึ่งอาจทำให้สิงโตแถวนั้นคุ้นเคยกับการกินซากมนุษย์มาก่อนแล้ว แล้วเรื่องมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ พอมีการศึกษาล่าสุดในปี 2024 ที่ไปวิเคราะห์เส้นขนที่อัดแน่นอยู่ในซอกฟันของสิงโต ก็ยืนยันว่าพวกมันกินคนจริง แต่ก็เผยให้เห็นว่าพวกมันก็ยังล่าเหยื่อตามธรรมชาติอื่น ๆ กินอยู่ด้วยเหมือนกัน และที่สำคัญที่สุด การตรวจ DNA ยังยืนยันข้อสงสัยที่คนคาดเดากันมานาน นั่นก็คือ สิงโตเพชฌฆาตสองตัวนี้ มันเป็นพี่น้องกันครับ นี่คงเป็นคำอธิบายที่ดีที่สุดว่าทำไมพวกมันถึงร่วมมือกันล่าได้อย่างโหดเหี้ยมและเป็นระบบขนาดนี้ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะชีวิตของชายผู้หยุดพวกมัน ยังมีจุดพลิกผันสุดท้ายที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่ารออยู่ ชีวิตของจอห์นเฮนรี่แพทเทอร์สันหลังจากเหตุการณ์ที่ซาโว ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในทิศทางที่ผมเชื่อว่า ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนแน่นอน คือคนส่วนใหญ่รู้จักเขาในฐานะนายพรานล่าสิงโตแห่งซาโวใช่ไหมครับ แต่ใครจะไปคิดว่าวีรกรรมอีกด้านหนึ่งของเขา ซึ่งเกิดขึ้นในเวลาต่อมา คือการเป็นผู้บัญชาการกองทหารยิว ซึ่งเป็นกองกำลังรบของชาวยิวหน่วยแรกในรอบเกือบ 2,000 ปีเลยทีเดียว เขาเป็นที่นับถือมากในหมู่ชาวไซออนิสต์ครับ มากถึงขนาดที่ว่าเบนซิออนเนทันยาฮูได้ตั้งชื่อลูกชายคนแรกว่าโยนาธานตามชื่อของเขา และให้แพทเทอร์สันเป็นพ่อทูนหัวของเด็กชายคนนั้นด้วย ซึ่งความสัมพันธ์นี้ได้เชื่อมโยงนายพรานล่าสิงโตแห่งซาโว เข้ากับผู้นำในอนาคตของอิสราเอลอย่างไม่น่าเชื่อ จนกระทั่งในปี 2014 ความปรารถนาสุดท้ายของแพทเทอร์สันก็เป็นจริงครับ เมื่ออัฐิของเขาถูกย้ายจากลอสแอนเจลิสกลับมาฝังอย่างสมเกียรติในอิสราเอล เป็นการตอกย้ำมรดกสองด้านในชีวิตของเขาอย่างสมบูรณ์ เรื่องราวของสิงโตเพชฌฆาตแห่งซาโว จึงไม่ใช่แค่ตำนานการเอาชีวิตรอดที่น่าตื่นเต้นนะครับ แต่มันยังทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า เวลาที่ประวัติศาสตร์จดจำใครสักคน เราจดจำเขาจากวีรกรรมแค่ช่วงเวลาเดียว หรือจดจำจากทั้งชีวิตที่มันซับซ้อนและคาดไม่ถึงกันแน่